เล่าเรื่องเด่น คุยเรื่องดัง ฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story
สนับสนุนโดยธนาคารอาคารสงเคราะห์
สวัสดีครับ แฟนเพจของ PostToday นะครับ นี่คือ Big Talk Big Story นะครับ รายการที่พวกเรา PostToday นำเสนอให้กับแฟนเพจได้เจอกันทุกเย็นนะครับ ช่วงจันทร์ถึงศุกร์นะครับหกโมงเย็นกว่าๆแบบนี้นะครับ วันนี้ผมอยู่กับคุณเกียรติศักดิ์ผิวเกลี้ยงนะครับหัวหน้าข่าวเศรษฐกิจของ PostToday นะครับ ส่งเสียงมาเหมือนเดิม สวัสดีครับคุณเกียรติศักดิ์ครับ
สวัสดีครับคุณสมชายครับสวัสดีแฟนเพจ PostToday ทุกคนครับ
ครับ วันนี้รู้สึกตื่นเต้นไหมฮะที่ว่าคนไทยทั้งประเทศจะได้ฉีดวัคซีนอย่างเป็นเรื่องเป็นราวเสียทีฮะคุณเกลี้ยง
เออก็ดีใจครับดีใจมากก็วันนี้ก็นั่งมอนิเตอร์ข่าวทั้งวันก็มีแต่เรื่องการฉีดวัคซีนทั่วไทยเนี่ยครับผมโอ้โห
ครับ เหมือนกับเป็นการคิกออฟนะฮะวันนี้นะฮะ
ครับผม ครับถูกต้องครับ
ความจริงก็ทยอยฉีดกันมาก่อนหน้านี้แล้วแหละอ่า
อ่าใช่ครับแต่วันนี้เหมือนเป็นวันปฐมฤกษ์นะฮะวันดีเดย์วันวัคซีนแห่งชาตินะครับผมก็ว่ากันไปนะครับ
ครับ อ่า วัคซีนแห่งชาติเพราะว่ารัฐบาลได้วัคซีนมาล็อตใหญ่ๆนะครับ แล้วก็
ครับผม
กระจายไปให้กับทุกจังหวัด วันนี้อย่างที่คุณเกลี้ยงบอกถ้าติดตามข่าวเนี่ย
ครับผม
ประเทศไทยมีกี่จังหวัดนะเจ็ดสิบเจ็ดใช่ไหม
ใช่ครับ
รวมทั้งกรุงเทพเนี่ยก็มีแต่ข่าวฉีดวัคซีนเกือบทุกจังหวัดเลยนะวันนี้นะ
ครับผมทุกจังหวัดครับใช่ครับ
คือภาพรวมๆถ้าดูแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างจะเรียบร้อยดีเกือบเกือบทุกจังหวัดใช่ไหมครับ
ครับผม
อืม
ครับผม
ก็มีบ้างในบางจังหวัดในบางเคสนะฮะที่
ครับ
โหลดแอปหมอพร้อมแล้ว นัดวันฉีดวัคซีนแล้วว่าเป็นวันนี้เวลานี้
ครับ ครับ
ที่สถานที่บอกเรียบร้อย แต่ปรากฏว่า
ครับ
ไปที่นัดหมายก็ไม่มีชื่อ
ครับ
นะฮะหลังจาก ไปแจ้งเจ้าหน้าที่แล้วเจ้าหน้าที่บอกว่าเออไม่มีชื่อ
ครับ
แบบนี้ก็มีเหมือนกันหลายหลายพื้นที่นะครับแต่ว่าถ้าเทียบสัดส่วนแล้วก็ ถือว่าเป็นส่วนน้อย
ถือ
ตรงนั้นก็แก้ไขกันไปที่หน้างานนะครับว่า
ครับผมใช่ ใช่ครับ
จะฉีดกันวันไหนอย่างไรนะฮะแต่ว่าปัญหาแบบนี้พอเกิดขึ้นมันก็
ครับผม
ทำให้กระทบเหมือนกันนะคุณเก้งนะ
ครับผมใช่ครับ
กระทบต่อภาพรวมๆเหมือนกันว่าเออบางทีจุดที่ไม่ดีนิดหน่อยเนี่ยมันก็พอมีแย้งขึ้นมามันก็ถูกมองว่าเอ๊ะ ทำไมถึงไม่พร้อมอะไรอย่างนั้นนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อืม นั่นก็
ครับผม
เป็นเรื่องของวัคซีนนะครับแต่ว่าภาพรวมๆวันนี้ที่มีผู้ติดเชื้อโควิดเนี่ยก็ยังถือว่าสูงอยู่นะคุณเกลี้ยงตอนเช้า
สุ
นะฮะ
ใช่ครับ
ทางสบคก็รายงานตัวเลขนะครับผู้ติดเชื้อโควิดของวันนี้ก็คือ
ครับ
ตัวเลขอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย สิบเก้า รายนะครับ
ครับผม
สองพันสี่ร้อยสิบเก้า รายนี้ก็แยกเป็นในเรือนจำเก้าสิบเอ็ด รายนะ
ครับผม
ผู้ติดเชื้อใหม่ก็ สองพันสามร้อยยี่สิบแปด รายจะเราจะเห็นได้ว่าตัวเลขในเรือนจำนี่ก็เริ่มที่จะลดลงมาแล้วก่อนหน้านี้ก็เป็นหลักพันนะฮะ
ครับผม ลดลง ใช่ครับ
ตอนนี้ไม่ถึงร้อยนะครับ
ครับ
แล้วก็ในเรือนจำ
แต่ตัวเลขผู้
มีผู้เสียชีวิตสามสิบสามรายด้วยกันนะครับ
ใช่ครับ ครับผมแต่ตัวเลขข้างติดที่ติดข้างนอกนี่ไม่ยอมลดเลยนะครับคุณสมชาย
อ่า ครับ
ยืนอยู่สองพัน กลางๆอยู่นี้ตลอดเลยนะครับ
ครับตัวเลขยืนยืนอยู่แบบนี้ตลอดแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าห่วงเพิ่มมากขึ้นเมื่อมีข้อมูลใหม่ๆจากสบคที่แถลงออกมานะคุณเกี้ยงอย่างเช่นวันนี้หลังหลังจากที่เราได้ฟังตัวเลขคุณหมอทวีสินวิษณุโยธินโฆษกสบคแถลงแล้วเนี่ยก็โอ้โหเราก็
ครับผม อืมครับผม ครับผม ใช่ครับ
เอาละในเรือนจำยอดลดลงแล้วก็ดีใจใช่ไหมครับ
ครับผมใช่ครับ
แต่ว่ายอด ภายนอกไม่ลดเลยอย่างที่คุณเกี้ยงว่าก็คือวันนี้ก็มีคลัสเตอร์ใหม่ขึ้นมาอีกแล้วหลายหลายคลัสเตอร์ด้วยกัน
ครับ มีมาอีกแล้วเหรอครับโอ้โหครับผม
นะฮะ โดยเฉพาะกรุงเทพมหานครเราเนี่ยใจกะ
ครับ ครับ
เมืองหลวงของประเทศไทยโอ้โหติดยอดติดอันดับหนึ่งนะครับ
ครับ
แล้วก็มีคลัสเตอร์ใหม่ๆเพิ่มขึ้นเยอะนะฮะคุณหมอใช้คำว่า
ใช่ครับ
มีการแบ่งคลัสเตอร์ของผู้ป่วยโควิดในพื้นที่กทม นะครับ
ครับ
สามสิบ ห้าสิบสามคลัสเตอร์ด้วยกันคุณเกี้ยง
โอ้โหครับผม
ห้าสิบสามคลัสเตอร์เนี่ยแบ่งออกเป็นหลักๆก็คือสามคลัสเตอร์ใหญ่ๆ คือคลัสเตอร์อ่า
อ่ะฮะ
เอส เอ็ม แอล อ่ะฮะ คุ้นคุ้นไหมฮะ
โอ้โหเป็น ครับผม อ่าก็คุ้นหนึ่งก็อาจจะเป็นไซส์เสื้อนะครับผมอ่าถ้าเป็นเอ่อทางเศรษฐกิจนี่ผมคุ้นๆที่ทำข่าวก็มีกองทุนหมู่บ้านนะครับ
อ่า อ่า
อ่าครับผมกอง
ที่เขาเอาเงินให้กับกองทุนหมู่บ้านหมู่บ้านไหนอ่าใหญ่หน่อยก็
อ่าฮะ เป็น L
ขนาดเล็กหน่อยก็ S ใช่ไหมฮะกลางหน่อยก็ M แล้วก็ถ้าใหญ่ก็คือ
อ่าฮะ
L ไปเลยวันนี้เอามาใช้กับโควิดแล้วคุณเกี้ยงฮะ
อ่า ครับ ครับผม
ก็คือคลัสเตอร์ขนาด L เนี่ย
ครับ
ผู้ป่วยห้าร้อยรายขึ้นไปนะครับที่พบใหม่นะนี่พบใหม่นะครับ
ครับ อ๋อที่ที่พบใหม่ด้วย
คลัสเตอร์ขนาด L ผู้ป่วยห้าร้อยรายขึ้นไปเนี่ยมีหกคลัสเตอร์นะครับในกรุงเทพ
ครับผม ครับผม
ก็คืออ่ายกตัวอย่างก็แล้วกันนะฮะชุมชนคลองเตยนะฮะตลาดคลองเตยเขตคลองเตยสี่แยกมหานาคสะพานขาวตลาดผลไม้เขตดุสิตนะครับ
ครับ อ่าฮะ อ่าฮะ
แคมป์คนงานก่อสร้างของอิตาเลียนไทย
ครับ
ซอยไผ่สิงโตหนึ่ง
ครับผม
แล้วก็ สองเขตคลองเตยนะครับรวมถึงคลองถมเซ็นเตอร์เสือป่าวงเวียนยี่สิบสองตลาดบางกะปิเขตบางกะปิไซต์คนงานก่อสร้างรัฐสภาของ ชิโนไทยที่เขตเขตดุสิตอันนี้คืออยู่ในกลุ่มคลัสเตอร์ขนาด
อ๋อครับ
L นะฮะ
ครับผมครับผม
รองลงมาก็คือคลัสเตอร์ขนาด M M นี่ก็คือผู้ป่วยร้อยคน
ครับ
ถึงสี่ร้อยเก้าสิบเก้า
ครับ
คนนะครับ
อ๋อโอ้โห
มี สิบหก คลัสเตอร์ทั่วกรุงเทพนะฮะถ้าจะอ่านก็ไม่หวั่นไม่ไหวนะฮะ
ไม่ไหวครับใช่ครับ
แล้วก็ สุดท้ายก็คือคลัสเตอร์ S S นี่ก็คือผู้ป่วยน้อยกว่าหนึ่งร้อยคนมีสามสิบเอ็ดคลัสเตอร์
ครับผม
อืม คลัสเตอร์ขนาด M เนี่ยฮะที่ที่บอกว่าเจอเห็นตัวเลขแล้วน่าตกใจก็คือว่าอ่าเป็นคลัสเตอร์ใหม่เป็นโครงการก่อสร้างคอนโดมิเนียมถนนพระรามเก้าซอยห้าคุณเกลี้ยงพบผู้ติดเชื้อสามร้อยสี่สิบเจ็ดรายนะฮะ
อือฮึ ใช่ครับ ครับผม
จากทั้งหมดที่ตรวจเนี่ยห้าร้อยยี่สิบแปดรายนะแล้วก็อยู่ระหว่างการสอบสวนโรคอีกนะฮะ
ครับผม โอ้โห
ส่วนคลัสเตอร์ที่สามคือขนาด
ก็
S เล็กที่สุดก็คือผู้ป่วยขนาด
ครับ
น้อยกว่าร้อยรายเนี่ยคือมีสามสิบเอ็ดคลัสเตอร์นะฮะ
ครับ
ต่างจังหวัดไม่นับนะฮะต่างจังหวัดก็มีอีกหลายจังหวัด นะครับยกตัวอย่างยกตัวอย่างสักนิดหนึ่งฮะเป็นคลัสเตอร์
อ๋อ ครับ
ใหม่หกคลัสเตอร์ในสามจังหวัดก็คือหนึ่งสมุทรปราการ
อ่าฮะ
โอ้โหสมุทรปราการโดยเฉพาะอำเภอเมืองโรงโรงงานน้ำแข็งเนี่ยพบผู้ป่วยใหม่ห้าสิบห้ารายนะ
อ๋อ
โรงงานผลิต
ครับผม
สายนำสัญญาณอยู่ในอำเภอเมืองพบผู้ป่วยหกสิบหก
อ่าฮะ ครับผม
หกสิบสามรายโรงงานตัดเย็บเสื้อผ้าในอำเภอพระประแดงเนี่ยก็พบยี่สิบเอ็ดราย
ครับ
ส่วนชุมชนวัดสำโรงเหนือพระประแดงเหมือนกันพบผู้ป่วย
ครับ
ยี่สิบเก้ารายนะครับนี่คือในสมุทรปราการนะฮะ
ครับ
ยังมีสมุทรสาครอีกก็เจอในอำเภอเมืองก็พบผู้ป่วยใหม่ยี่สิบเอ็ดรายแล้วก็ที่ชลบุรีนะครับก็เจอผู้ป่วยใหม่อีกหกรายนี่เป็นคลัสเตอร์ที่ทางสบคเขายกให้มานะครับนี่ก็คือภาพรวมๆของผู้ติดเชื้อที่
ครับ
ไม่เกี่ยวกับนี่ไม่เกี่ยวกับการติดวัคซีนนะนี่เป็นเป็นภาพรวมๆของของของคลัสเตอร์ที่พบในวันนี้นะฮะเอาแหละ
ใช่ครับ
ทั้งหลายทั้งปวงนี้เนี่ยจะหายได้หรือว่าคนที่ติดเชื้อจะน้อยลงติดเชื้อแล้วได้รับอันตรายน้อยลงโอกาสที่จะเสียชีวิตน้อยลงได้เนี่ยก็คือต้องฉีดวัคซีนเท่านั้นใช่ไหมคุณเกี้ยง
ใช่ครับตอนนี้ก็คือการฉีดวัคซีนนี่ก็น่าจะเป็นหัวใจหลัก
อืม ครับ
นะครับกับการดูแลตัวเองตามมาตรฐานสาธารณสุขควบคู่กันไป
อืม
นะครับผม
ครับ
อ่าฮะสองปัจจัยนี้นะครับผม
คือ ครับมันมีตัวเลขอย่างนี้ฮะคือภาพรวมในการฉีดวัคซีนทั้งหมดเรายังไม่นับวันนี้นะฮะภาพรวมๆที่ทาง
ครับผม ครับผม
PostToday ได้ไปรวบรวมไว้เนี่ยคืออ่ารัฐบาลเขามีเป้าหมายว่าห้าสิบจะฉีดวัคซีนให้ได้ห้าสิบล้านคนใช่ไหมครับ
ครับผมภายในสิ้นปีนี้
ก่อนสิ้นปีนี้นะครับ
ครับผม
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปดกุมภาเป็นต้นมาจนกระทั่งถึงวันที่หกก็คือเมื่อวานหกมิถุนายนเนี่ย
ครับผม ครับ
ฉีดวัคซีนให้กับคนไทยไปแล้วเนี่ย สี่ล้านสองแสนหนึ่งหมื่นแปดพันเก้าสิบสี่โดสนะฮะ
ครับผม ครับผม
นี่คือตัวเลขนะครับ
ใช่ครับ
ฉีดเข็มที่หนึ่งก็
ครับ
สองล้านแปดแสน ห้าหมื่นห้าพันสี่สิบเอ็ดรายนะครับนี่เข็มที่หนึ่งนะ ส่วนฉีดเข็มที่สองแล้วก็หนึ่งล้านสามแสน
ครับผม
หกหมื่นสามพันห้าสิบสาม ห้าสิบสามราย นะครับ
ครับผม
แล้วก็ เหลือเวลาอีกสองร้อย สองร้อยเจ็ดวันนะถึงจะครบเป้าหมาย
ครับผม
ที่รัฐบาลตั้งไว้
ถึงจะครบเป้าหมาย
แต่ตัวเลขที่อ่านเมื่อกี้คือเฉพาะ
ครับผม
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ถึง หก มิยอก็คือเมื่อวานนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ ถ้านับวันนี้เข้าไปด้วยเนี่ยตัวเลขมันจะเพิ่มขึ้นเพราะว่าวันนี้เป็นตัวเลขที่มีการคิกออฟ
ครับผม
ปูพรมฉีดทั่วประเทศไงคุณเกี้ยงใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
ครับผม ก็ตัวเลขที่ผ่านมาที่กลุ่มชายว่า สี่ล้านกว่าเนี่ย เรา ถ้าเราคิด เอ่อ เฉพาะวันเนี่ย เอ่อ ก็วันหนึ่งตกอยู่ประมาณสัก เอ่อ สองหมื่น ประมาณ สองหมื่น เข็มหนึ่ง เข็มสองรวมกันเนี่ยนะครับประมาณ
ครับ
อ่า อยู่ประมาณสัก เอ่อ สองหมื่นห้าพัน โดส
ครับ
นะครับ ต่อวัน
อืม
นะครับ แต่ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปถ้าอัตราเร่งเป็นขนาดนี้นะครับ
ครับ
ครึ่งวันของวันนี้ที่เราได้รับรายงานก็คืออยู่ประมาณ แสนสี่หมื่น โดส
ครับ
นะครับ ถ้าครึ่งวันนะครับถ้าเราเอาตอนวัน
อืม
เอาคิดกลมๆ เอาตอน เราเอาตอนบ่ายมารวมด้วยได้ ได้ ได้สักแสนสี่นะครับ เหมือนตอนเช้าก็อยู่ประมาณ สามแสน โดส ตัวเลขมันก็จะกระโดดขึ้นมา
ครับ
นะครับผม
อืม
ครับผม เป้าหมาย อ่า ถ้า อ่า มีนักวิชาการประเมิน เป็นคุณหมอประเมินนะครับ แล้วก็ทั่วทั่วไปก็ประเมินกันว่า ถ้าจะฉีดได้ให้ได้ ห้าสิบ ล้านโดสนะครับ ก็จะต้องอัตราเร่งในการฉีดต่อวันเนี่ย ต้องตกอยู่ประมาณ สี่แสน โดส ถึง ห้าแสน โดสต่อวัน
ให้ได้ สี่แสน โดสถึง ห้าแสน โดสต่อวัน
ใช่ครับ
ถึงจะเดินไปสู่เป้าหมายที่ห้าสิบล้านคนนะฮะในสิ้นปีนี้
ห้าสิบล้านคน
อืม
ภายในสิ้นปีนี้แล้วก็คือหมายถึงว่า
ครับ
ห้าสิบ ล้านคนนี้ไม่ใช่โดสเดียว เอ่อ ไม่ใช่ฉีดเข็มเดียวด้วยนะครับ คือสองเข็ม
ต้องนับต้องนับสองโดสคือสองเข็ม
ถูกต้องครับต้องนับสองโดสนะครับ
อืม
นะครับผม
ครับ
ครับผม ครับผมตอนนี้ก็คือ
มันจะ ครับ
ครับผม
ต่อฮะต่อฮะ
ก็คือตอนนี้ก็จะเห็นชัดนะครับ ดูจากวันนี้คิกออฟอย่างที่คุณสมชัยว่าก็คือว่าภาพรวมก็เป็นไปด้วยดีนะครับเห็นอ่า
ครับ
ทำให้เห็นว่าการฉีดพอระดมฉีดจริงก็ฉีดได้นะครับ
ครับ
ถ้าเราคิดกลมๆเอาตัวเลขตอนเช้าบวกกับตอนบ่ายเนี่ย สามแสนโดส เราให้ สามแสนโดส แสดงว่า อ่า ทางทีมหมอทีมพยาบาลภาคเอกชนอะไรที่ร่วมมือกันตอนนี้มีศักยภาพ
ครับ
ที่จะฉีดวัคซีนให้กับ บุค อ่า ประชาชนและก็บุคลากรทั่วไปได้
ครับคือถ้าขอให้มีวัคซีนมาอย่างเดียวนะฮะตอนนี้คนไทยอยากฉีดวัคซีนกันเยอะแล้วล่ะใช่ไหมฮะ
นะครับ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ เห็นไหมครับ ที่คุณสมชัยว่าไป อ่า ไปแล้วก็มีมา อ่า โดนคิวปัดไปเลยครับ
ครับ
ครับผม ครับ
วันนี้เนี่ยที่ว่า Kick Off เนี่ยเขากำหนดจุดฉีดทั่วประเทศทุกจังหวัดเนี่ยก็คือเก้าร้อยแปดสิบหกจุดนะคุณคุณเกี้ยง
ครับผม
ครับทั่วประเทศนะฮะเก้าร้อยแปดสิบหกจุดวันนี้ตอนเช้าเช้าก็ได้เห็นท่านนายกรัฐมนตรีนะฮะ
ใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
พร้อมด้วยคุณอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ แล้วก็
ครับผม
ที่ขาดเสียไม่ได้ก็คือปอป๊อกนะฮะพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา
อ่าครับผม
นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่หลายคนนะครับได้ลงพื้นที่นะครับวันนี้นายกนำคณะไปตรวจเลยนะฮะตรวจการฉีดวัคซีนที่สนามสถานีกลางบางซื่อนะฮะ
ครับผม ครับ ครับ ครับผม
ซึ่งความจริงก่อนหน้านี้ก็มีการ ทดลองทยอยฉีดมาก่อนหน้านี้แหละเพียงแต่ว่าวันนี้เป็นการปูพรมก็ใช้สถานีกลางบางซื่อเป็นจุดหลักที่นายกไปเยี่ยมนะครับแล้วก็
ครับผม
มีการประชุมผ่าน video conference เลยนะกับห้าจังหวัดนะครับหลังจากที่แปดโมงครึ่งปุ๊บเนี่ย
ครับผม
ทุกประเทศเอ้ยทุกจังหวัด
ฉีดพร้อมกัน
ฉีดวัคซีนพร้อมกันนายกก็ประชุมกับจังหวัดชลบุรีเชียงใหม่
ครับผม ครับ
นครราชสีมาขอนแก่นภูเก็ตเพื่อ
ครับ
สอบถาม ดูว่ามีอะไรที่ขาดตกบกพร่องบ้างอะไรไหมนะฮะ
ครับผม
อ่า
ใช่ครับ
แล้วก็สิ่งที่นายกย้ำก็คือขอให้ทุกหน่วยงานดำเนินการทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับ อ่าแล้วก็
ครับผม
ถือเป็นการเริ่มต้นในเดือนนี้ขณะที่จังหวัดภูเก็ตก็จะมีการเตรียมความพร้อมเพื่อเปิดประเทศไงเอ้ยเปิดจังหวัดไงรับนักท่องเที่ยวเข้ามานะฮะ นายกขอให้ทุกคนไทยอ่าขอให้ประชาชนทุกคนที่ได้รับวัคซีนโควิดเนี่ย
ครับผม
ได้มีความสบายใจนะครับรัฐบาลจะดูแลอย่างดีแล้วก็ส่วนคนที่ยังไม่ได้รับฉีดนายกยืนยันว่าทุกคนจะได้รับการฉีดวัคซีนอย่างแน่นอนนะครับ
ครับ
แล้วก็ขณะนี้ก็มีวัคซีนทยอยส่งไปตามจังหวัดต่างๆแล้ว
ครับ
ปัญหาที่ผ่านมาก็นายกบอกว่าเป็นเรื่องธรรมดานะครับมีปัญหาก็แก้ไขกันไปนะครับ
ครับ ครับผมครับผม
แล้วก็ เดือนนี้มีวัคซีนเข้ามาหลายล็อตนะฮะนายกก็เหมือนกับสร้างความมั่นใจให้กับคนที่ยังไม่ได้รับการฉีดนะคุณคุณเกลี้ยงว่า
ครับ ใช่ใช่ครับ
ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ รัฐบาลจะต้องบริหารจัดการกระจายวัคซีนให้สอดคล้องกับสถานสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ
ครับผม
ภาพรวมๆนายกสรุปว่าเบื้องต้นเนี่ยฉีดไปแล้ว สามจุดห้า ถึง สี่ ล้านโดสนะ
อ่าครับผมก็ตรงกับตัวเลขครับผมใช่ครับ
ครับ มันก็มีทั้งเอสตราเซเนกาและซิโนแวคนะฮะที่ที่กระจายฉีดออกไป
นะฮะ ครับผม ใช่ครับ
นะครับ ส่วนใครฉีดแล้วมีปัญหา อ่าก็นายกก็บอกว่าก็ขอแสดงความเสียใจกับปัญหาที่เกิดขึ้นรัฐบาลก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะ
ครับ
ขอให้ประชาชนเข้าใจว่ารัฐบาลพยายามทำอย่างเต็มที่จะไม่ปฏิเสธความรับผิดชอบพร้อมกับให้กำลังใจผู้ที่ปฏิบัติงานอยู่ในทุกๆจังหวัดนะครับเพราะว่าคนกลุ่มนี้เราต้องเข้าใจเขานะคุณเกี้ยงเพราะว่า
ครับใช่ครับ
เขาได้รับความกดดันจากประชาชนใช่ไหมฮะ
ครับผม
ฉีดดีก็ก็ ถูกว่าถูกด่าก็มีนะพวกบุคลากรทางการแพทย์บางทีเขาก็เครียดไอ้ตรงนี้ต้องให้กำลังใจนะคุณเกี้ยงนะ
ครับผม ใช่ครับผมใช่ครับ
อืม ครับ
ครับผม
นี่ก็คือภาพรวมๆที่สถานีกลางบางซื่อแล้วก็ นายกไปตรวจสองที่นะวันนี้เนาะ
ครับผม
อีกที่หนึ่ง
ที่หนึ่งก็หลังจากบางซื่อก็ไปที่อ่าอ่าสนามไทยญี่ปุ่นดินแดง
ครับ
นะครับผม
ตรงนั้นเป็นของอ่าเหมือนกับของกระทรวงแรงงานมั้งของผู้ประกันตนตามมาตราที่สามสิบสามนะฮะ
อ่า ถูกถูก ถูกต้องครับใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ ครับ ก็
ครับ
รัฐมนตรีว่าการแรงงานก็คนของพรรคพลังประชารัฐเนาะ
ครับผม
แต่ว่าเขาก็คงไม่ได้คิดเรื่องการเมืองหรอกนะเพราะว่าคงจะไปจุดใหญ่ๆใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อืมครับ
ครับผม ก็
นี่ก็คือ
ก็ก็นายกก็ไปสองจุดนะครับจากกรุงเทพมีทั้งหมดสี่สิบห้าจุด
อ่า ครับ
นะครับกรุงเทพก็มีมีจุดฉีดวัคซีนค่อนข้างเยอะครับ
ครับ
ตอนหลังก็ตื่นตัวก็ ครับผมก็วันนี้ก็เรียบร้อยดี
ครับ
สิ่งที่ต้องจับตาต่อไปก็คือในวันพรุ่งนี้และวันต่อๆไปนะครับผม
เอ๊ะที่นายกพูดเนี่ยมันมีประเด็นที่น่าสนใจประเด็นหนึ่งเรื่องเรื่องของวัคซีนเราที่ผ่านมาเราจะได้ยินแต่เอสตราเซเนกาและก็ซีโนแวคใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่ครับ
วันนี้เนี่ยนายกให้สัมภาษณ์ ภายหลังจากที่ไปตรวจเยี่ยมที่ไปดูการฉีดของผู้ประกันตนตามมาตราสามสิบสามนะฮะคุณเกี้ยง
ใช่ครับ ครับผม
คุณนายกบอกว่า มี ได้มีการลงนามในสัญญาสั่งจอง
อ่าฮะ
วัคซีนของจอห์นสันแอนด์จอห์นสันนะฮะ
อ่าฮะ
แล้วแล้วก็คาดว่าอีกประมาณ จะมีอีกประมาณยี่สิบห้าล้านโดสนะ ของจอห์นสันแอนด์จอห์นสันเนี่ยยี่สิบห้าล้านโดสนะฮะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
รวมทั้งวัคซีนซิโนแวคอีกแปดล้านโดสเพื่อให้ครบหนึ่งร้อยล้านโดสนะฮะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ตามที่กำหนดเดิมเนี่ยหกสิบเอ็ดล้านโดสนะครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วก็ตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์จนถึงปัจจุบันเนี่ยก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ก็คือฉีดไปแล้วสี่จุดสอง
อ่าฮะ ครับผม
ล้านโดส ในเดือนมิถุนายนนี้ก็ทยอยฉีดไปเรื่อยๆจนกระทั่ง
ครับผม
อ่าก็คือครบทุกเกือบทุกคนนั่นแหละฮะที่ที่ อาจจะฉีดให้กับคนไทยนะครับขณะนี้นายกบอกว่าได้ทยอยส่งวัคซีนให้กับทุกจังหวัดรวมถึงกรุงเทพมหานครแล้วอย่างต่อเนื่องนะครับ
ครับ
ทั่วประเทศก็สรุปคร่าวๆก็คือว่ามีสถานที่ฉีดมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย แห่งนะฮะ
ครับผม
อ่ะนี่ก็คือ
ใช่ครับ
สิ่งที่นายกให้ความมั่นใจกับคนไทยว่ามีวัคซีนมีวัคซีนฉีดแน่นอนนะครับ
ครับผม
อืม
ครับผม
ทีเนี้ยการฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยระดมฉีดวัคซีนกันทุกจังหวัดแล้วเนี่ยมันจะสร้างความมั่นใจให้กับ ต่างชาติ สร้างความมั่นใจให้กับให้กับนักลงทุนได้ไหมในมุมมองของคุณเกี้ยงที่ ดูดูข่าวเศรษฐกิจหรือสัมผัสกับคนที่อยู่ในแวดวงเศรษฐกิจมาเนี่ยเขา
ก็
มีความมั่นใจตรงนี้ไหมครับ
มีเอ่ออ่าต้องยอมรับครับว่ามีครับเพราะว่าจากคุณสมชายก็จะเห็นว่าภาคเอกชนก็ให้ความร่วมมือเต็มที่นะครับอย่างจุดในกรุงเทพเนี่ยเราเห็นเลยว่าจุดฉีดวัคซีนเนี่ยก็เป็นห้างสรรพสินค้าใหญ่เซ็นทรัลเวิลด์พารากอน
อืม ครับ
นะครับก็ เอ่อ เอ่อ ที่ต่างๆร่วมลงมือ เอ่อ ร่วมมือกับ เอ่อ รัฐบาลร่วมมือกับโรงพยาบาลเอกชนนะครับ ที่จะส่งบุคลากรมา
ครับ
ภาคเอกชนเนี่ยเขาก็มั่นใจว่าตอนนี้วัคซีนเนี่ยคือ เป็นทางเป็นความหวังของเศรษฐกิจที่จะกลับมาเดินหน้าได้ตามปกติ ฉีดได้ไวเท่าไหร่ก็ยิ่งเป็นผลดีเท่านั้นนะครับผม
ครับ อืม
ก็วันนี้ก็เลยถือว่าเป็นปฐมฤกษ์ที่ดีนะครับ ในการเรียกความเชื่อมั่น นะครับผม แต่ว่าวันนี้เป็นแค่จุดเริ่มต้นอย่างที่เราบอกนะครับผม
ครับ
เพราะว่าเป้าหมายคือ ห้าสิบ ล้านโดสภายในหนึ่งปีนะครับผม แต่ปัญหาคือในวันตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
ไปจนช่วงถึง ผมให้เวลาตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปจนถึงสิ้น อาจจะสักสัปดาห์สองสัปดาห์นะครับ ถ้ามีปัญหาว่าวัคซีนถูกเลื่อน วันนี้ส่วนใหญ่ไม่ถูกเลื่อน
ครับเพราะเป็นวันแรกไง
นะครับผมแต่ ใช่ครับเป็นวันแรกทุกโรงพยาบาลยืนยันว่ามี
ครับ
แต่ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปนะครับ จะมีคนที่ถ้าตามในโลกโซเชียลที่คุณสมชายตามก็จะพบว่ามีการเลื่อน โรงพยาบาลเองโรงพยาบาลหลายโรงพยาบาลประกาศหน้าเพจของตัวเองเลยนะครับ
อืม
ว่าขอเลื่อนฉีดวัคซีนในวันที่แปดออกไปก่อน
ครับ
เนื่องจากเนื่องจากว่าได้ยังไม่ได้รับการจัดสรรวัคซีน
อืม
มานะครับนั้น ปัญหาก็คือ ความเชื่อมั่นตอนนี้มี แต่ความเชื่อมั่นเนี่ยจะมีเพิ่มมากขึ้น
ครับ
หรือว่าจะมีแล้วหา
จะลดน้อยลงใช่ไหม
ลดน้อยลงไปอยู่กับวัคซีน เมื่อกี้คุณสมชาย
คือถ้า คือถ้าพรุ่งนี้เนี่ยทุกๆจังหวัดหรือหลายๆโรงพยาบาลยังประกาศว่าเลื่อนการฉีดวัคซีนออกไป
ครับผม ถูกต้องครับ
ผมเชื่อมั่นว่าความเชื่อมั่นที่คนเชื่อว่าวันเนี้ยวันเนี้ยคนเอาแหละคนมีความเชื่อมั่นแล้วว่าได้ฉีดวัคซีนใช่ไหมแต่ว่าถ้าพรุ่งนี้มะรืนนี้หรือวันต่อๆไปถ้า
ใช่ครับ ใช่ครับ
ยังมีการเลื่อนอยู่เนี่ยโหทีนี้รัฐบาลก็จะคงจะต้องถูกโจมตีลืมลืมวันนี้ไปเลยผมว่านะถ้าเป็นอย่างนั้น
ใช่ อ่าเป็นไปได้ครับคุณสมชาย เพราะว่าอย่างที่คุณสมชายบอกว่านายกบอกว่าได้จอห์นสันแอนด์จอห์นสันอีก
อืม
ยี่สิบห้า ล้านได้แอสตราได้ได้ชิโนแวคหรือแอสตรามาอีก แปด ล้านเนี่ย
ครับ
คือมันเป็นตัวเลขแต่ไม่ได้บอกว่าวันวันที่ที่แน่นอน
ได้เมื่อไหร่ อ่า
ทุกใช่ไหมครับ
ครับ
แม้แต่แอสตราเซเนกาที่ผลิตในไทยเราเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ผลสุดท้ายแล้วก็ได้ไม่ครบ ซึ่งไม่ใช่เป็นเรื่องแปลกนะครับ เพราะว่าผมตามข่าวในต่างประเทศนี้ก็ได้ไม่ครบนะครับ ของชิโนแวคนะครับ
ครับ
เออขอขอโทษครับของแอสตราเซเนกาเนี่ยครับ
อืม
ในยุโรปนี่ถึงขนาดฟ้องเลยนะครับ นะครับ
ครับ
ในยุโรปเนี่ยเขาฟ้องเขาฟ้องตัวบริษัทแอสตราเซเนกานะครับ ว่าส่งได้ไม่ครบ ซึ่งซึ่งถือว่าเป็นเรื่องปกตินั้นก็แต่ว่าประเด็นก็คือในในมุมมองในมุมมองเศรษฐกิจไทยเนี่ยตอนนี้ขึ้นอยู่กับ ขึ้นอยู่กับวัคซีนนะครับ
ครับ
ว่าจะได้เร็วหรือไม่ได้ไม่ได้เร็ว คืออย่างที่เราคุยกันเราวิเคราะห์ตอนต้นตอนนี้ วันนี้แสดงให้เห็นแล้วความพร้อมในการฉีดเนี่ยไม่มีปัญหา
ครับ
มาเถอะ สี่แสนห้าแสนโดสนี่ผมว่าฉีดได้สบาย
บุคลากรทางการแพทย์ คือบุคลากรของเราพร้อมคนของเราพร้อมนะฮะแต่ว่าวัคซีนจะพร้อมหรือเปล่า
นะครับ ผมพร้อม คนพร้อม วัคซีนมีไหมวันละสี่แสนห้าแสนโดสเนี่ยมีไหม
ครับ อืม
นั่นนั่นนั่นเป็นคำถามที่หนึ่งนะครับว่ามีมีมีไหมครับสองก็คือถ้าไม่มีแล้วมันถูก delay ไปมีการเลื่อนออกไปข่าวดีกลายเป็นข่าวร้ายเนี่ย
ครับ
ความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจเนี่ยก็จะน้อยลง
อืม
นะครับอย่างที่คุณสมชัยเกริ่นไว้ตอนต้นว่าก่อนสิ้นปีเนี่ยคือต้องได้ห้าสิบล้านโดสนายกก็ตรงกับตัวเลขที่นายกบอกว่าจะหาวัคซีนให้ได้ร้อยล้านโดส
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับเพราะคนหนึ่งมันต้องสองเข็มก็พอดีครับ
นั่น นั่นคือเป้าหมายไงใช่ไหมฮะ
นี่คือเป้าหมาย
เป้าหมายก็พูดได้แหละฮะ
ใช่ครับ
ตัวเลขก็พูดได้แต่ว่า
อ่า
ความเป็นจริงเนี่ยจะมีไหมตามที่พูดไว้หรือเปล่าอย่าลืมว่าพูดอะไรไว้เนี่ยเขาคนคนในสังคมเขาจำนะเขาจดเขาจำใช่ไหมฮะ
ก็ใช่ไงครับ ตอนนี้เป้าหมาย จำจำจำแล้วก็เขาก็วิเคราะห์กันนะครับนะฮะอย่างเงี้ยเอ่ออย่างของ PostToday เนี่ยกราฟิก PostToday เนี่ยทำเห็นชัดเลยนะฮะนับถอยหลังเหลืออีกสองร้อยเจ็ดวันนะครับนับแต่เมื่อวาน
ครับ อืม ครับ
นะครับอย่างที่เราลองคำนวณกันต้องฉีดวันละสี่แสนถึงห้าแสนโดสนะครับ
อืม
เพื่อไปถึงเป้าหมายห้าสิบล้านคนเนี่ยนะครับผม
ครับ
ผมถามว่าถ้าเกิดภายในเดือนนี้ อ่าวันนี้ได้สามแสนพรุ่งนี้ได้แสนหนึ่งเอ่อไปตกลงมาเป็นหมื่นมันไม่ได้สี่ไม่ได้สี่แสนโดสไม่ได้สี่แสนโดสเนี่ยมันแสดงให้เห็นว่าภายในสิ้นปีมันก็ไม่ได้ห้าสิบล้านโดส
ครับตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละทีนี้จะ
ไม่ได้ห้าสิบห้าสิบล้านคน
แทนที่จะได้รับก้อนดอกไม้ผมว่าเป็นก้อนอิฐแน่ทีนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ พอไม่ได้ห้าสิบล้านคนมันก็ไม่เกิดภูมิคุ้มกันหมู่
ครับ
ใช่ไหมครับมันก็เปิดประเทศไม่ได้เต็มร้อย
อืม ครับ
เอ่อความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจก็ก็จะไม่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 กลับมานะครับผม
ไม่ได้กลับคืนมานะฮะแล้วก็เดือนหน้าเนี่ย
ครับ kick off สวยแล้วแหละวันนี้ผมให้กำลังใจนะครับ kick off สวยแล้วเดี๋ยวดูดูดูต่อไปถ้าเป็นฟุตบอลดูต่อไปนิดนึงว่าจะเลี้ยงไปแล้วแหมมันจะเลี้ยงไปตลอดรอดฝั่งนะแบบยิงประตู
ครับ อืม จะได้ยิงประตูหรือเปล่าสุดท้ายใช่ไหมฮะ
<laughs> ใช่ครับแหมแต่ว่า
ครับวันนี้เริ่มมีคนที่ลงทะเบียนได้แต่ว่า
มัน
ไม่ได้รับการฉีดวัคซีนโดนเลื่อนออกไป
ครับผม ใช่ไหม
เพียงแต่ว่ามีน้อยข่าวมันก็เลยออกมาไม่ค่อยเยอะ
ใช่ครับ
นะครับ
ใช่ครับ
แต่ก็เริ่มมีโรงพยาบาลบางแห่ง
ใช่ครับ
ประกาศผ่านเพจของตัวเองว่าจะเลื่อนออกไปในวันพรุ่งนี้วันมะรืนนี้ ซึ่งผมก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ในวันพรุ่งนี้ที่โรงพยาบาลหลายๆแห่งในหลายๆจังหวัด
ใช่ครับ
พร้อมใจกันประกาศเลื่อนการฉีดวัคซีนแบบนี้ออกไปเพราะว่า
ใช่ครับ
ไม่มีวัคซีนไม่อยากให้เป็นแบบนั้นนะฮะ
ใช่ครับ
วันนี้ทำดีทยอยฉีดวัคซีนทั่วประเทศโอ้โหคนดีอกดีใจนะครับแต่ว่าพรุ่งนี้มะรืนนี้เนี่ยอย่าให้มีเหตุการณ์ต้องเลื่อนออกไปเลยนะฮะ
ใช่ครับ ครับผม ก็นะครับก็เอาใจช่วยรัฐบาลนะครับรัฐบาลต้องต้องทำทุกวิถีทางนะครับเพื่อที่จะหาวัคซีนกระจายวัคซีนให้ได้วันละสามสี่แสนห้าสามถึงห้าแสนโดสต่อ
ครับ ครับ
วันเนี่ยทั่วประเทศนะครับเพื่อที่จะทำให้ได้ตามเป้าหมาย
ครับ
ครับ
ที่ผ่านมาเรามีตัวฟังตัวเลขนะได้รับวัคซีนจากที่นู่นที่นี่ของทุกยี่ห้อมาโอ้โหมีวัคซีนเยอะแยะเลยตอนนี้รัฐบาลเรานะฮะแต่ว่าเอ๊ะ
ครับผม ครับผม
ก็อย่าให้วัคซีนขาดจนกระทั่งมี การประกาศเลื่อนออกไปอีกก็แล้วกันถ้าเป็นอย่างนั้นนะฮะ
ครับผม
ก็เป็นกำลังใจให้นะครับเพราะว่าคนไทยทุกคนอยากฉีดวัคซีนนะครับ
ครับ ครับผม ใช่ครับ
เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่อย่างที่คุณเกี้ยงว่านะฮะแล้วก็เดือนหน้าภูเก็ตก็จะเป็นจังหวัดนำร่องที่จะเปิดเปิดจังหวัดรับนักท่องเที่ยวแล้วนะฮะ
ครับผม ใช่ครับวันที่หนึ่งกรกฎาคม
เอ๊ะวันนี้มีข่าว ต่อท้ายนิดหนึ่งของของที่อังกฤษเขาสสของอังกฤษเขาเนี่ยอย่างนี้เลยนะคุณเกี้ยง พรรคแรงงานของอังกฤษเขาเนี่ยเขา
เออเออผมผม
เรียกร้องไปยังรัฐบาลของเขาเลยนะว่าให้ ไม่รับนักท่องเที่ยวที่มาจากประเทศไทยกับเวียดนามนะ
ใช่ไหมครับ
ใช่เป็นข่าวดังนะฮะเพราะว่าสื่อ
โอ้ โห เออใช่ใช่เมื่อกี้ผมก่อนเข้ารายการผมเห็นอยู่นี่ผมตกใจเหมือนกัน
นั่นน่ะสิ
โอ้
สื่อของอังกฤษเขาก็รายงานว่าเขาทำหนังสือถึงรัฐบาลอังกฤษสสของเขาเนี่ยว่าอย่ารับต้องท่องเที่ยวจากประเทศไทยและก็เวียดนามเขาตอนนี้ไทยกับเวียดนามคืออยู่ในสีเหลืองแต่เขามองว่าเริ่มจะมีการกลายพันธุ์เริ่มที่จะติดเยอะเวียดนามจากเดิมที่มีผู้ติดน้อยเนี่ยปัจจุบันโอ้โหติดกันเยอะแยะเลยดังนั้นให้สกัดไว้ก่อนอย่ารับอย่าเปิดประเทศรับสองประเทศนี้เห็นข่าวนี้ก็น่าตกใจดังนั้นการฉีดวัคซีนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่เนี่ย
โห นะครับผม ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ให้จำนวนคนติดเชื้อน้อยลงเนี่ยมันก็อาจจะเป็นผลดีต่อต่างประเทศที่มองมาอย่างประเทศไทยก็ได้ถ้าเป็นอย่างนั้นนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับเป็นผลดีครับผมเป็นผลดีแน่นอนครับแล้วก็แล้วก็จะต้องทำให้ตัวเลขการติดเชื้อของแต่ละวันเนี่ยลดลงด้วยถ้ายังยืนพื้นอยู่สองพันอย่างนี้นะครับผมว่าเขาก็มองว่ามันก็ก็จะกลายพันธุ์นะครับเพราะว่าทุกประเทศไปหมดเหมือนอินเดียเหมือนอะไรพอติดเยอะๆติดทุกวันไม่ลดลง
อืม ครับ ครับ
นะครับผมก็จะกลายพันธุ์ครับผม
ครับอ่ะ ได้ได้ก็ให้กำลังใจทุกฝ่ายเพื่อทำให้ตัวเลข ลดน้อย ลงแล้วก็หายไปในที่สุดนะครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับคุณเกี้ยงครับที่มาร่วมพูดคุยนะครับ
ครับผม ครับคุณสมชายครับสวัสดีแฟนเพจด้วยครับ
ครับขอบพระคุณนะครับคุณเกียรติศักดิ์ผิวเกลี้ยงนะครับเป็นหัวหน้าข่าวเศรษฐกิจของ
ครับสวัสดีครับ
PostToday นะครับก่อนจากกันวันนี้นะครับต้อง รายการเราต้องขอขอบพระคุณธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับหรือธอส.ธนาคารบ้านของคนไทยธนาคารที่ทำให้คนไทยมีบ้านนั่นเองที่สนับสนุนรายการเรานะครับช่วงนี้เป็นช่วงโควิดทุกคนก็ต้องระมัดระวังตัวนะครับการทำธุรกรรมทางการเงินต่างๆเนี่ยก็ถ้าไม่ไปธนาคารได้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่สุดนะครับธอส.ก็เชิญชวนให้ลูกค้านะครับได้ ทำธุรกรรมผ่านแอปพลิเคชันของธอส.ก็คือ จี เอช บี โอ นะครับแอปเดียวครบจบรวมทุกบริการของธอส.ไว้ในมือคุณเลยนะฮะ แอปเดียวที่ว่านั้นทำธุรกรรมได้หลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นชำระเงินกู้กู้เพิ่มเปิดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์นะครับซื้อสลากออมทรัพย์ผ่อนดาวทรัพย์ เอ็น พี แอล แก้ไขข้อมูลส่วนบุคคลนะครับและก็บริการอื่นๆอีกมากมาย โหลดเข้าไปที่ โมบายแอปพลิเคชันนะครับ จี เอช บี โอ นะครับ ก็ไปดูรายละเอียดกันตรงนั้น ถือว่าเป็นความสะดวกสบายที่ธอสมอบให้นั่นเองนะครับ เอาละวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับ รายการ Big Talk Big Story กับพวกเราทีมข่าวของ PostToday นะครับ ลาแฟนเพจไปก่อน ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามเราแล้วก็ สื่อสารกันผ่านช่องทางนี้นะครับ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้เวลาเดิมนะครับ วันนี้ลานะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยธนาคารอาคารสงเคราะห์
เล่าเรื่องเด่น คุยเรื่องดัง ฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story